ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของ Pick A Card นะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่หายเงียบไปนะคะ ไม่ว่าจะคุยกันน้อยลงหรืออาจจะมีประเด็นความรักกันนะคะ เขาหายไปเนี่ย บางคนอาจจะหายไปวันสองวัน บางคนไปอาทิตย์นะคะ เรามาดูกันว่า คนที่หายเงียบไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่ง และเขารู้สึกยังไง เหมาะสำหรับคนมีประเด็นความรักนะคะ ทุกคนนะ ดูได้ฟังได้ทุกเพศ เพศหญิง เพศชาย เพศที่3กลุ่ม LGBTQ นะคะ ดูได้หมดนะคะ ต้องขออภัยนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวน หรือบางทีอาจจะมีเสียงก้องๆนะคะ เพราะว่าแอดมินไม่อยู่ก็เลยทำเครื่องตรงนี้ไม่เป็น ยังไงต้องขออภัยด้วย แล้วก็ผู้อ่านจะแจ้งนิดนึงค่ะ สัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นในเรื่องของการเลือกไพ่นะคะ พอดีหาไม่เจอผู้อ่านก็เพิ่ง กลับจากไปม็อบมาค่ะ ต้องบอกเรื่องตรงๆเลยเนาะ ก็เราดูกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะ กองที่1นะคะ สีฟ้านี่นะคะ ที่2นะคะ ที่3 ที่4 ไล่มาจากด้านนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 ใครมีหลายคนก็วนไปหลายกองได้นะคะ ต้องขออภัยในเรื่องสัญลักษณ์นะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยอาจจะมีเสียงน้องแมววิ่งผ่านวิ่งเล่นยังไงต้องขออภัยด้วย เช่นเดิมทุกท่านอย่าเอาไปตัดสินใดทั้งสิ้นนะคะ มันเป็นแค่แนวทาง เป็นเรื่องราวที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่หายไปในชีวิตของเราเงียบหายไปแหละนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไง เขารู้สึกไงมั่ง และความสัมพันธ์เรากับเขาจะมีโอกาสได้กลับมาจูนกันไหมนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้คุยกันแค่วันสองวันเนาะ ย้ำนะคะ กองที่1 ที่2 ที่3 ที่4นะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่ในเรื่องของสถานการณ์เรื่องราวของคุณกับเขาก่อนนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะนะ ขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านั้นก่อนนะ นึกถึงคนที่เรามีประเด็นความรักนะคะ อย่างที่บอกใครมีหลายคนก็วนไปหลายกองได้นะคะ The Empress นะคะ 8 ไม้เท้านะ มองเห็นไหมคะ นะคะ 8 เหรียญนะคะ Devil 1 ไม้เท้านะคะ ใบสุดท้ายไพ่ Judgment เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ผู้อ่านมองว่า น่าจะมีประเด็นบางสิ่งบางอย่าง เช่นคุณกับเขาน่าจะมาเจอกันโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังตัดคนเก่าไม่ได้ อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ หรือเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่ Empress ขึ้นนะคะ ยังมีคนของเขาอยู่หรือยังมีคนของเราอยู่นะคะ ที่ยังตัดไม่ขาดแล้วก็มาโป๊ะแตกตรงที่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะจับได้ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยกัน การตกลง การถามความรู้สึกทำให้อีกฝ่ายตอบไม่ได้ ทำให้ห่างหายกันไปนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่าคุณกับเขาเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า งานคืองานเล่นคือเล่น นะคะ เป็นคนที่จริงจังเกี่ยวกับชีวิตเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่แมทกันเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับความรักเท่าไหร่นะคะตัวคุณเองเป็นคนที่ทุ่มเทความรักแต่ก็ไม่ได้รับความรักตอบนะคะที่ผ่านมามันก็เลยเป็นอะไรที่แบบจูนกันเนาะคุณดีลกับใครก็ได้นะต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะบางคนนะในความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องการเงินกันด้วยนะคะคุณอาจจะช่วยเหลือเขาหรือเขาช่วยเหลือคุณก็ได้อาจจะมีการ support กันนะคะคุณน่าจะดีลกับคนที่อยู่ในกลุ่มของธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหรือเมษสิงห์ธนูได้หมดนะคะ Devil ไพ่แห่งกิเลสและตัณหาไพ่แห่งความลุ่มหลง คุณกับเขาน่าจะมีการพูดคุยกันบางคนอาจถึงขั้น18บวกเราก็ได้นะคะตรงนี้นะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ต่างคนต่างให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่า เราจะเป็นตัวจริงของกันและกันนะคะทีนี้นะคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องบางอย่างนะที่เคลียร์กันไม่ลงอย่างที่บอกเป็นเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆไพ่ Judgment มันเหมือนเป็นโชคชะตาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเล่นงานในความรู้สึกของคนทั้งสองคนนะคะอยู่ดีก็หายไปอยู่ดีก็เงียบหายไปนะทำให้อึดอัดนะเหมือนกับแบบว่าเอ๊ะผิดอะไรนะหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าสื่อสารกันไม่ลงตัวหรือเปล่าคุณก็เป็นคนอีโก้สูงเขาก็เป็นคนอีโก้สูงเพราะฉะนั้นไม่มีการถามกันอยู่ดีก็หายเงียบไปเขาไม่ทักมาคุณก็ไม่ทักไปเรามาดูซิว่าคนคนนี้นะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ เขาเป็นยังไงรู้สึกยังไงเอ่ย ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่เขาเป็นยังไงนะคะ มีไพ่เดทมีไพ่ Temperance นะคะนะ ผู้อ่านมองว่าตอนนี้ตัวของเขาเองเนี่ยดูเหมือนว่าเฟดตัวเองอยู่กับความรู้สึกนะมันเหมือนกับว่าเขากำลังทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาต้องการให้ใครสักคนเข้ามาอยู่ในชีวิตไหมนะคะเหมือนกำลังทบทวนความรู้สึกตัวเองใจหนึ่งเขาอยากจะจบความสัมพันธ์ผู้อ่านอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะใจหนึ่งเขาก็ยังเสียดายในความรักความสัมพันธ์แต่เขาไม่สามารถที่จะปรับตัวหรือปรับปรุงตัวเองได้ในแบบทันทีทันใดที่เราต้องการ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงการเอาใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับว่าตัวเขาเองกำลังทบทวนกำลังดูว่าความรู้สึกจริงๆแล้วอ่ะเขาชอบเราไหมเขาอยากจะจริงจังกับในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมนะคะมาดูว่า ความรู้สึกของเขาอ่ะนะคะนะ กับคุณน่ะนะมีโอกาสไหมที่จะได้สานสัมพันธ์กันต่อนะ เขาเป็นยังไงบ้างคนที่หายเงียบไปนะ 1ถ้วยนะคะ2ไม้เท้าแล้วก็6เหรียญผู้อ่านมองว่ายังไงซะเขายังรู้สึกรักและคิดถึงคุณอยู่นะคะ1ถ้วยนะยังมีคุณอยู่ในใจแต่ตอนนี้2ไม้เท้าขึ้นมามันเหมือนกับว่า คนสองคนงานสองงานของสองสิ่งเหมือนกับยังมีเงาคนเก่าอยู่หรือเปล่ายังติดต่อกลับนะคะหรือยังมีการสานสัมพันธ์กันอยู่กำลังชั่งใจอยู่นะตอนนี้นะคะแต่ที่แน่ๆ6เหรียญอ่ะเขามองเห็นในเรื่องของความรู้สึกมองถึงในเรื่องของการใส่ใจที่เรา take care ดูแลเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่ายังไงซะเงียบหายไปคุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันแน่นอน เร็วสุด2อาทิตย์ช้าสุด2เดือนค่ะนะ คนที่หายเงียบไปเนาะมีประเด็นนะคะอ่ะต่อมาเป็นกลุ่มที่2ค่ะทุกคนกองนี้นะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะมาดูซิความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นยังไง6ถ้วยนะคะ3ดาบนะคะ ราชินีถือดาบนะ9ไม้เท้าราชาถือถ้วย แล้วก็6เหรียญผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะดีลกับคนทางไกลที่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพราชการหรือเปล่าเป็นใครก็ได้นะต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะและเขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะคนคนนี้เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเคยใช้ชีวิตคู่มาแล้วนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาน่าจะเจอกันโดยบังเอิญจากการแบบติดต่อสื่อสารทางออนไลน์ก็ได้นะคะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้สูงเป็นคนที่มีความเป็นตัวตนสูงพูดจาโผงผางนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะคุณกับเขาน่าจะไม่มีความชัดเจนกันตั้งแต่เริ่มแรกนะเหมือนกับว่าคุณถามเขาตลอดเวลาว่าเรากับเขาเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยตกลงเราเป็นอะไรกันนะคะคุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกท้อใจนะบางครั้งเหมือนกับเรา take care ดูแลเราเป็นคนที่โทรหาเขาไลน์หาเขาแต่กว่าเขาจะตอบกว่าเขาจะโทรนะคะเช่นเราโทร 8 โมงเช้าเขาจะตอบอีกทีเกือบ 10 โมง 11 โมงอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เรามองว่าเอ๊ะความรักครั้งนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะจริงๆแล้วเขารักเราไหมนะคะ มองว่าความสัมพันธ์นะคุณกับเขาน่าจะเจอกันและแบบรู้สึกถูกชะตากันนะคะบางคนอาจจะเจอจากออนไลน์ก็ได้นะอย่างที่บอกยังไม่เคยเจอตัวจริงนะคะแต่มีการพูดคุยมีการบอกกันแล้วล่ะว่าเคยผ่านเรื่องราวการใช้ชีวิตคู่มาอยู่ในกลุ่มราศีมีนราศีกรกฎราศีตุลแล้วก็ราศีธนูนะคะความรักความสัมพันธ์คุณน้อยอกน้อยใจนะตอนนี้นะคะเหมือนกับว่ารอข้อความรอคำตอบจากเขารอการถามไถ่จากเขาไม่มีเลยเงียบกริบเลยนะคะตรงนี้นะ น่าจะเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าถ้าไม่คนของเราก็คนของเขาเราเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณอาจจะไปเจอโพสต์เจอข้อความหรือเจอบางสิ่งบางอย่างนะคะและมีการถามไถ่กันจากนั้นไม่ได้มีคำตอบนะคะ มีการเงียบหายไปโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะพูดประชดประชันหรือเปล่านะคะคุณกับเขาน่าจะมีการคุยกันถึงเรื่องราวความสัมพันธ์แหละทีนี้อาจจะมีการพูดประชดประชันในเรื่องของเวลาในเรื่องความรู้สึกในเรื่องความชัดเจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะเงียบไปนะคะมาดูว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่และความรู้สึกของเขาเป็นยังไงคุณกับเขาจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ต่อกันไหม ชีวิตเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ8ไม้เท้า4ดาบ แล้วก็4ถ้วยผู้อ่านมองว่าตอนนี้งานของเขาน่าจะยุ่งมากเลยนะอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครมีการเดินทางตลอด4ดาบจริงๆแล้วเขาอยากจะถอยนะในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่เขายังไม่แข็งใจพอนะคะ4ถ้วยเขารู้สึกเป็นห่วงรู้สึกคิดถึงรู้สึกหวงคุณนะคะเขากลัวว่าคุณนะคะน่าจะมีคนใหม่หรืออาจจะกลับไปคุยกับคนเก่าหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาและความรู้สึกเขาตอนนี้เป็นยังไง7เหรียญ Chariot นะ Tower ผู้อ่านมองว่า เขาเสียใจนะตอนนี้ไพ่ Tower ขึ้นไพ่ความรู้สึกนะคะแต่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ7เหรียญมันจะมีการติดต่อมีการสื่อสารนะคะ Chariot เห็นไหมคะ มีการกลับมามีการพูดคุยมีการติดต่อมีการสื่อสารแต่ตรงนี้อาจจะไม่ได้เร็วเกินไปนะคะเพราะว่ามีการเดินทางจะมีเรื่องงานเข้ามานะคะจะมีการขอโอกาสมีการพูดคุยกันนะคะเร็วสุด2อาทิตย์ช้าสุด2เดือนถ้าเกิดว่าคุณแบบห่างหายในการพูดคุยกันหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบหายไปนะคะใจเย็นๆนะคะคนคนนี้น่าจะมีการพูดคุยมีการ inbox มาหาคุณนะคะตอนนี้ sad มากเลยอาจจะเสียใจเสียความรู้สึกในคำพูดของเราก็ได้นะ กลุ่มที่3ค่ะทุกคน นะ มาดูกันนะว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นยังไง คนที่หายเงียบไปนะ คลิปของเราจะสั้นๆนะอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะ ไพ่เดทขึ้นเลยนะคะ Hangman 9ดาบนะคะ ราชาถือไม้เท้า9ถ้วย9เหรียญขอโทษทีค่ะแล้วก็ไพ่6เหรียญผู้อ่านมองว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะน่าจะมีการจบไปครั้งหนึ่งแล้วจบเพราะว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะมีเจ้าของถ้าไม่คุณก็เขามีเจ้าของไฮพินเทสขึ้นนะคะเป็นการจบความสัมพันธ์ที่ ห่างกันสักระยะหนึ่งแล้วย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะเหมือนกับตัดกันไม่ขาดนะคะอยู่ในกลุ่มราศีกุมราศีธนูราศีมีนแล้วก็ราศีกรกฎนะคะนะ9ดาบนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดคุณน่าจะไปล่วงรู้หรือเขาน่าจะล่วงรู้ในความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขานะคะปกปิดกันไว้อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ยังแบบ มีคนเก่าๆติดต่อกลับมาหรือยังใช้ชีวิตอยู่กับคนเก่าอยู่แต่แค่ห่างกันสักระยะหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้อย่างที่บอกเป็นไวเบอร์ซ่าได้นะคะนะแล้วก็ ราชาถือไม้เท้าบ่งบอกเรื่องความชัดเจนนะเขาอาจจะบอกกับคุณไว้ว่าตอนนี้เขาโสดเขาไม่มีอะไรเขาไม่มีใครเขามีคุณคนเดียวทำให้ความรักความสัมพันธ์มาดำเนินการมาสักระยะหนึ่ง9เหรียญเหมือนการให้ความหวังความสัมพันธ์กันนะรอการเติมเต็มเหลืออีก1เหรียญครบ10เหรียญนะคะเขาเป็นนักธุรกิจนะคะเดินทางตลอดนะคนคนนี้นะคะ6เหรียญยังไงซะความรู้สึกของเขาไม่ว่าจะทะเลาะกันกับคุณยังไงซะเขาก็ยังคิดถึงยังอยากจะมาหายังรอคอยวันนั้นอยู่นะคะขอแค่โอกาสแหละตอนนี้นะคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันไม่ได้ปรับความเข้าใจกันต่างคนต่างแบบมีอีโก้สูงและแบบหันหลังให้กับความสัมพันธ์มาดูว่า เขาคิดอะไรอยู่และแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง ชีวิตเขาตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย เดวิลนะคะ9ถ้วย10เหรียญผู้อ่านมองว่าตอนนี้ชีวิตเขานะเหมือนกับว่าเขาน่าจะเหงาเศร้าแล้วก็น่าจะหาความบันเทิงให้กับตัวเองอาจจะไปผับไปบาร์ของเขาก็ได้นะตรงนี้ไปกินเลี้ยงหรือไปหาเพื่อนที่เขาสนิทสนมนะคะไปปลดปล่อยความรู้สึกเนาะตรงนี้นะคะ9ถ้วยเนี่ยนะคะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองนะอาจจะไม่ดีพอหรือเปล่าสำหรับคุณนะคะนะเขามองว่า เขาอยากจะมีครอบครัวนะ10เหรียญเขาอยากจะเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้นะแต่เขาอาจจะยังทำไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้เปิดโอกาส แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาล่ะ คนที่หายเงียบไปนะ ราชินีถือถ้วย ไพ่เดอะซันไพ่ดีมากเลยอ่ะ6ถ้วยผู้อ่านมองว่า ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเริ่มต้นกันใหม่นะเขาจะมาง้อคุณนะเนี่ย6ถ้วยนะคะเขามาง้อคุณอย่างที่บอกเขาน่าจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะแล้วก็คุณคือตัวจริงของเขาเขาตัดสินใจแล้วนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ยังไงซะได้กลับมาคุยกันนะคะนะ เร็วสุด2อาทิตย์ช้าสุด2เดือนเป็น Timeless นะทุกท่านนะดูได้ทุกช่วงเวลาที่คุณต้องการหาคำตอบนะอ่ะกองสุดท้ายทุกคน คนที่หายเงียบไปนะตอนนี้เขาเป็นยังไงและเขารู้สึกยังไง คุณกับเขาจะมีโอกาสสานสัมพันธ์กันไหม เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ8ดาบ เด็กถือดาบ2ดาบ5ดาบมีแต่ไพ่ดาบเลย6ถ้วยแล้วก็ ราชาถือดาบ ผู้อ่านมองว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่อาจจะไม่เหมาะสมคุณก็มีคนของคุณเขาก็มีคนของเขาหรือเปล่าตอนนี้นะคะนะก่อนหน้านั้นเนาะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์2ดาบเป็นการตัดสินใจคน2คนงาน2งานของ2สิ่งนะคะเขามีความเป็นเด็กกว่าคุณหรือเปล่าทำงานราชการหรือเปล่านะคะเป็นคนพูดจาโผงผางเป็นใครก็ได้นะต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณบล็อกกันไปแล้วค่ะนะคะคุณไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสาร ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะรู้สึกว่าเป็นตัวเลือกก็เลยปิดกั้นในความสัมพันธ์นะคะ5ดาบ รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรลับหลังไม่ซื่อตรงนะคะ6ถ้วยมีการขอโอกาสกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าจะให้โอกาสหรือเปล่าราชาถือดาบเขาค่อนข้างพูดจาแรงพูดจาโผงผางหรืออาจจะพูดให้คุณรู้สึกไม่ดีก็ได้นะคะนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกเลยนะว่า มันเป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นโดยฉับพลันโดยเร็วโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะในความรู้สึกพอรู้สึกตรงนั้นไปแล้วนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็หันหลังให้กับความสัมพันธ์นะคุณกับเขาน่าจะเจอกันจากการที่แบบว่าพูดคุยจากเพื่อนความบังเอิญหรือจากโซเชียลก็ได้นะ มาดูหน่อยว่า ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง8ไม้เท้า Hermit 10เหรียญผู้อ่านมองว่าตอนนี้นะงานเขาน่าจะยุ่งแล้วก็เขาน่าจะ เข้าธรรมะเข้าศึกษาธรรมะหรือศึกษาวิชาความรู้เพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้นะคะ10เหรียญนะ ชีวิตเขาตอนนี้เขาคิดในเรื่องของอนาคตคิดในเรื่องของการมีครอบครัวนะไม่รู้จะเป็นคุณหรือเปล่านะ มาดูความรู้สึกแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไพ่ใบแรก The Strength ใบที่2นะคะ5เหรียญใบที่3นะราชาถือเหรียญ หน้าไพ่ชัดมากเลยค่ะ The Strength นะความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะยังอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะต้องกลับมานะคะเพราะต่างคนต่างคิดถึงทนความคิดถึงไม่ไหวอะต้องกลับมานะคะนะราชาถือเหรียญเขาจะมาสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมาขอโทษคุณนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จบแต่เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะคะนะก็คือเขานั่นแหละนะคะ ต้องขออภัยนะบางทีมันอาจจะไม่ตรงหรือไม่ถูกใจใครยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะอย่างที่บอกเป็นดวงโดยรวมนะคะแล้วก็ ทำขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะทุกคนนะขอบคุณมากๆนะคะที่ยังติดตามกันแล้วก็ถ้าเกิดมาดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้เชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกท่านน่าจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับใจตัวเองเนาะเพื่อที่จะแบบได้ปรับได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราแบบขาดหายไปหรือในสิ่งที่เราต้องการเติมเต็มเนาะตรงนี้นะคะเอาละค่ะทุกท่านเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ